ใช้เจ้ายังให้ป้าเบิ่งนะ
บืน
โอ้ยบืนกระเพงบ่ ป้าว่าอย่าบืน
เออ
ความดื้อเพิ่นเนี่ย บืนกระเพงกันน่ะได้ข้ามเข้ามาได้ จ้า <laughs> ฉันหานะเจ็บเจ้าของหนากะหนาหนาวซ้ำบัดนี้ นานเช้าเด้อเพิ่น เฮ้ย สาวน้อยยูริ โย จ้ากันดุป้าดงนี่ ใช่เบิ่งค่ะคนสวย คนสวย <laughs> เอาทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนสบายดีสบายดีป้าดุงนี่ สบายดีป้าดุงก่อนดุ มาหน้ามานอกขี่มามานอกขี่มา ใช่ดุ ทุจ้าสบายดี เด้เอ้ย ให้แม่เห็นไหมาสวัสดีป้าดุงก่อนดุละ สบายดี เออ อยู่ดีเอ้ย อยู่ เอาอีกกระดูเลยเอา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 
แล้วกันแล้วกันได้ค่ะ
สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน พบมาพ้อกันอีกแล้ว ส่งแม่น้องเนเน่คือเก่า
เออได้
แม่เขาแยกกันกินขนมเลยมึงเนี่ย ขอคุณน้ำเอื้อยเห็นนะ
เอา ใหญ่
แบ่งให้ยูน้ำแบ่งให้ยูน้ำ อืมเกี่ยวช็อกโกแลตบ่เปลว เออ <laughs> เด้อตัวมาอ้างเห็นเนาะ อันน่ะเป็นยังอยู่น่ะคือแรงแท้น่ะ น้องออกมานอกพี่ลูก ยุ้ยน่าจะคือแรงแท้น่ะ มาแล้ว คือจ้า <laughs> เอาไปพ่อกับสองสองมือได้เน่ยุ้ย ฮะ บ่ เป็นคนสวย สองสาวน้อยแสนแสบ อย่างอีกดุ แย่งของเด่นกันอีกเลย น่าจะถึงยังคือแรงแท้ดุกนะ ฮะ ใช่อยากได้อันนี้นะ เอาเอ้ยนะ เอ้ยดิ่นก่อนเดี๋ยวเจ้าค่อยดิ่นน้ำดัง เคบ่ลูกเคบ่ <laughs> ฟ้องเอ้ย ให้ฟ้องเอ้ยเพิ่นในมึงเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
ช่างได้หมา ขอน้องเอ้ยอีกเลย ขอ ขออะไร ให้เปียวขอให้
แม่ขอแม่
สาวน้อยคนสวย ไหน <laughs> ดื้อ สองสาว ถอดถอดออกดูถอดออก <laughs> เฮ้ยน้องเห็นได้เด้ <laughs> น้องเห็นดิเหมือน เอาเฮ้ยเสียงนะเฮ้ย เอ๊ะเสียงน้องเลยลูก มอนเสียงหนึ่งกว่าเฮ้ยดังๆเลยนะ
นี่เบิดแล้ว
แน่อยากให้น้องกินนะหามาอ้างน้องวะ มันก็คือเก่าแล้วคนน่ะปีนไปได้คนน่ะ
บ่มี
ลองตกกันลูก
บ่มี มันบ่มีดอก แม่
เล่นตัวนี้ นี่นี่นี่อยู่ในโทรศัพท์ สาวน้อยคนสวย ตัวตึงว่านะ ตัวตึงตัวตึงนี่ก็ตัวตึงบ่ดุกันนี่ฮะ นี่เอ้า ทางนี้ไปไหนขอกินขนมเอื้อยมั้งเนี่ย เน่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 เอ้ยกินยำมึงนี่นะ ได้แล้วเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว สองสาวแสนแสบ
อีกแล้ว เดี๋ยวห้าสิบอ่ะ
ก็ตัวได้กินตัวมาอ้างน้องเนาะ
อ่าห้าคนอีกอันหนึ่งห้าอ่านนั่งกับปาก
ได้ดู อยู่
ขอขึ้นมาเถอะเรา
เอ้ายึดเป็นของเจ้าของใช่บ่นะ เอ้ยให้ป้ากินน้ำเนี่ยป้าขอเนี่ยป้าขอเนี่ย ขอบใจ ไม่สีหนา <laughs> อืม อร่อยจังเลย อร่อย <laughs> หมด อร่อยจังเลย เฮ้ย เป็นหยอกเอื้อยเลย นี่ยังไงนะกินขนมนะอยู่นิ่งๆหมด ขอน้ำเอื้อย ตีเอื้อยอยู่ไหน ขอสิขอสิ ขอสิ ขอ <laughs> สั่งอยู่ดิไปสั่งหนาไปเลย จะตีซะ โย ป้าตีเลยก็โย หายเอื่อยบ่ โอ้ยเนี่ยอยู่ที่เอ้ยกินนะ แซ่บบ่ลูก แซ่บ
โย โย โย
ไปทางไหน อย่าหยอกกับเอ้ย <laughs> ลองนบไหมลูกเอ้ย <laughs> วันนี้ มันคึกคืนได้มันนี่เนาะเอ้ยมาดินน้ำเพลินเฮ้ย เอ้ยไม่ได้ขึ้นมาดินน้ำสองมือเอ้ย ใช่ ให้บอลบ่ลูกนะ ม่วนมาอยู่ ม่วนมาเอ้ยขึ้นมาดิน้ำมาดู เออม่วนบ่ เห็นไหม เลย อย่าอมมันด้วยล่ะ
แม่ แม่
เคาะเคาะตูแม่แม่สิดอก
มา
แม่ แม่พ่อเพิ่นน่ะเบิ่งรูปไป
ใช่พอ อ่ะใช่แม่อ่ะ แม่ใช่ แม่ดิ แม่ดิ แม่แม่ดิ แม่แม่อยู่ไหน แม่ดิ
เปรี้ยว
แม่แม่ แม่อยู่ไหน แม่ใช่พอ
เพิ่นอยากเบิ่งนำแม่
พอดิพอดิ เออ อันนี้ไปใส่ เอา ใช่พอ
ใช่พอ ใช่พอเลยใช่พอ
อืมไปกับแม่ลูกก็นอนสองคน
บอกว่าอย่า มีนุ่มหรือบ่นี่ฮะมีนุ่มไว้แท้นี่
ขี้มูกได้นี่ก็ขี้มูกได้
โอ้ ยูมีนุ่มโคตรไวเลยอ่ะ
หืม
โนยูยูมีนุ่ม
เอามีตัวเปิดไม่มาตัว
บอก
เปิดเบิ่งดู
มีนุ่มเด้อบ่ค่ะมีนุ่มเด้อบ่นี่เหรอนุ่มนิดหน่อยบ่นี่เหรอบ่
อย่างนี้สิ
บ่ดุบ่มีนุ่มเด้อบ่นี่ คนสวยของป้ามีนุ่มเด้อบ่นี่ ฮะ เป็นยังไงนะ รู้ซ้ำให้
ใจ
เอามาให้ซ้ำมาให้ อ๋อ
ใต้คืออย่าง
ซ้ำให้แม่
อัน แม่นอนอยู่แม่เอาเพื่อนมาเปลี่ยนไปดูเพื่อนมันเปื้อนเลย
อืม
เพื่อนเต็มแล้วเดี๋ยวหน่อยอย่างแจ็คมาไปดึงเอามาให้แม่ ใส่ให้
นี่กินนี่ก็ใช้ได้เลย ซื้อมือนี่นะ
เนี่ย
เนี่ย ไม่ได้เลยเลย ใช้ดุ
สบายดีป้าลุงนะบ่ลูก
เยอะ
เออ
ๆยังเยอะ สบายดี
ป้า ป้าป้าไม่
สบายดี บอกไปบอกเอ้ยสบายดีนะฮะ
ป้าป้าไม่ แม่หนองมาสิ
อืม
มันสิออกมาอยู่แล้ว
ไม่เลย หนองมาเลย
นี่ออกมาถึงหัวนะ มากินข้าวยายกินนี่แบบหน้ามากินข้าวนี่
เธอ
เดินหาแม่จังไง
ไอ้ป่ายไปกับไผอ่ะ บอก
อ๋อ
บอกป้า
สบายดี สบายดี
อ่ะจุ๊บบายไปแล้วลูกจุ๊บบายดิ เฮ้ย
จุบายบ่อ่ะจุบายบ่น่ะ
บายบายสิ
ที่เดี๋ยวมาอยู่ อยู่ ใช้ลูกใช้เอ้ยน่ะบ่ เอ้ยเห็นยังเอ้ยเห็นยังน่ะ
มานี่ดูมานี่ดูไปเห็นน้องนะ
ให้เห็นน้องให้เห็นน้อง
มานี่มานี่
ให้ให้ชาถามให้เห็นน้องอ่ะลูก
เห็นน้องนะ เห็นเห็นในไหนนะเห็นในไหนน้องเห็นในไหนน้อง
โอ้ย จะเอาคืนด้วยจะเอาคืนแน่
มานี่ มานี่ก้อนจ่ายทาน ว่ากับเจือแน่
เป็นยังลูกเป็นยัง
เลย
แน่หนาน้องนะมึงแน่หนาน้อง ฟ้องที่จะตีเด้อเพิ่นเด้อยาเด้อ
ครบแม่จนจ้ำครบเลย
ครบเลยเหรอ ตายเนาะ
เก็บ
อ๋อเสร็จดิ
วานนี่คูดหนาแม่จนร้อย
เจ้าคือมาเก่งแท้อยู่ เออไปแล้ว
ไปขี้มันหนาใส่นะ
กับพ่อก็ไป
ไปให้ไปแล้วไปแล้ว
มาสตูเลยก็แม่
ให้ไปหาผู้ใดผู้ใด
นะนุ่นนุ่นอาบน้ำแล้วลูก
หาผู้พ้องบ่
ผู้ช่วย
เฮ้ย
ขึ้นนิดนึงแล้วก็ขวดเลย ไม่โทรมาไม่โทรมา
ลาหมูหายเพิ่นก็มีหลายคนมาสิหาผู้นี้หาผู้นั้นได้เพิ่นน่ะ
คือนี่เปิดห้าให้มันได้ใจว่าเมย์บุดินนะ
อ่า
มือปวดเมย์ปากนั่นแล้วก็หายแล้วหายแล้วก็ห้า หากก็นุ่นเลยไปเอาโบยูไว้นั่งนอกน้ำแม่แล้ว แม่ก็บ่ชน แม่ก็นั่งมาแล้วก็แม่กินนั่งเสือนั่งจากจับขนมกองคือมานั่งเกาะเดียวหน้าแม่กัน ดื้อ
ป้าป้าบอกลูกป้า
เพิ่นดื้อขนาด
ฮัลโหล ไอ้นี่นี่นี่
โย่
นี่ นี่
นี่คือน้ำพี่อยู่บ่
นี่
เออเออเออ โอเค
ปะ ลูกคือขาดตัวเองนี่
ฉันแล้ว อยู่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 เบิ่งเอ้ยมาอยู่อยู่
เอ้ย
เอาออกมาเลยเอามาเลยอยู่ อยู่ อยู่ พาลงเบิ่งงูเนาะเอ้ยไป อยู่ เบิ่งน้ำป้าได้เด้อ
ไปหาเน่ๆกันเน่ๆ
หาเน่ปะ หาเน่ไปอยู่เอ้ย
เน่เน่เน่
อยู่
เน่เน่เดี๋ยวไปห้องห้องกักวิชา
อยู่นี่ไปไปหาเอ้ยไป หาเอ้ยไปหาเอ้ยไป
ย่านอะไร ขี้ย่านในคนนี้นะ
ใช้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 พาป้าลุงไปหาเอื้อยค่ะ อยู่ไสน้อ ย่าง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  ย่านนะมึงเนี่ย ใช้ใช้ ข้างขี้ย่านนะเพิ่นน่ะ ใช้ใช้ก็นี่คือ เอ้ยเอ้าอ้า อยู่นี่จ้าละนี่
มีคนเดียวเลย
พากันเข้าแล้วบัดพากันเข้าไปแล้วบัด โอ้ยเนาะ เอามอสออกแล้วเขาง่ายอยู่ลูกเอ้ย
ไม่จะบอกเองว่ามันนี่นะ
ไอ้สั้นแหละ
เป็นสิผ่าที่เพิดกับนุ่มนะ นุ่มกับเป็นแพ็คนะเพราะมันซื้อนมนี่แล้วก็ยามันเบิดก่อน
เบิดคักแท้บ่
โอ้ยเบิ่งแน่คืนเดียวว่านี่หาแพ็คมันกินเบิด
อืมกินยังไง กินหรืออาบเอาอยู่ ฮะ ไม่ไม่เอ้ยอาบน้ำแน่เอ้ยนะคือเพิ่นอาบเอ้ยนี่ ฮอดบ่ลมฮอดบ่ช้างอ้าวตำหัวตึงโนดฉันแล้ว <laughs> โอ้ยบ่ค่ะโอ้ยบ่หาบ่เจ็บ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 อ่าเจ็บเจ็บจำไว้บ่นาระวังนะลูกเด้อ ระวังลูกเด้อ
อันยิ่งช่วงยิ่งยิ่ง
ยืงดิ เฮ้ย
ซื้อมาตื่มจักแพ็คนะสองสามแพ็คนี่นะไว้ซื้อได้ ซื้อเป็นเพื่อนแพ็คเนี่ยอันนี้ก็ง่าย
อ่ะค่ะแอบด้วยค่ะแอบป้าลุงอยู่ลูก ขับไปซ่อนหาอยู่ค่ะ ซ่อนหาป้าลุงอยู่ ป้าลุงสิหาเห็นบ่เนาะ
จะได้
เอาเอา เฮ้ยเห็นหน้านะ ข้างเกะเกะเกะมาหาแม่อีกเลย อุ้ยลูกละ จ๊ะเอ สบายดี บ่สบายดีบ่ลูกบ่ นี่สบายดีนี่ก็บ่สบายดีงามจ้ะ สบายดีป้าลูกงามจ้ะหืม หืม บ่เพิ่นหยอกจ้ะ เนี่ยอ้าวเพิ่นสอนเอ้ยเพิ่นได้สอนเอ้ยสบายดีสบายดี นี่เบ้อสอนเอ้ยเพิ่นได้ ไปนะไปนะ เต้น เต้นอยู่คนเดียวเว้ย เฮ้ย
หนักม่วนว่ะ
เต้นอยู่คนเดียวเว้ยเต้นอยู่คนเดียว เห็นไหม อยู่ทางนี้ ทางนี้
น้ำมันนุ่น
อันนั้นเฮากับลาป้าลุงไปก่อนจ้ะลูก พบพ้อกับคลิปหน้าเนาะสิ แล้วก็คลิปนี้ ค่ะคำว่าสบายดีอ่ะสบายดีป้าลุงกันลูก
นอนในหัวถึงหา
สบายดี
สีน้ำ